เข้าใจกันว่านะครับคอบบี้เมนูนะครับกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับได้กลับมาซ้อมบนสนามหญ้าเมื่อเช้านี้นะครับก็นักข่าวชื่อว่าเบนซารี่นะครับเป็นคนอัปเกรดอัปเดตอัปเดตไม่ใช่อัปเกรดอัปเดตเรื่องราวของการฝึกซ้อมนะครับทั้งคู่ทำกายภาพบำบัดได้ดีในช่วงเบรกทีมชาติแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยระดับความฟิตขึ้นระดับความฟิตขึ้น ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะพร้อมลงสนามนะแต่นี่คือการกลับได้ทีมชุดใหญ่รูเบนอมริมได้ได้ตัวเก่งกลับมา ก็คือได้แม็กควายกับคอบบี้เมนูนะครับในส่วนของเบนซารี่เนี่ยนะครับได้เขียนข่าวไว้ว่าแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะครับกลับมาลงสนามได้เร็วเนี่ยนะครับรวมถึงอ่าแน่นอน เรนี่โยโรอีกคนนึงกำลังฟื้นตัวได้ดีเรนี่โยโรนะกำลังฟื้นตัวได้ดีนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับคอบบี้เมนูกับแฮร์รี่แม็กควายกลับมาซ้อมเนี่ยถือว่าเป็นข่าวดีแมนยูเลยนั่นก็หมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็น่าจะพร้อมลุ้นนะครับสำหรับการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกมันเป็น